นายกเซ็นตั้ง3คณะอนุกรรมการจัดการสแกมเมอร์มอบ รุทธพล ไชยชนก ไตรรงค์ ประธานแต่ละคณะ อนุทิน เซ็นตั้ง3คณะอนุกรรมการจัดการสแกมเมอร์มอบ รุทธพล ดูปราบปราม ไชยชนก ด้านป้องกัน พลตำรวจเอกไตรรงค์ คุมประชาสัมพันธ์จ่อตั้ง เอกนิติ ดูเส้นเงินเทาไร้ชื่อ ธรรมนัส วันที่ 28 ตุลาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงนามในหนังสือแต่งตั้งคณะอนุกรรมการปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 3 คณะเมื่อวันที่ 24 ถึง 25 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยคณะแรกมีชื่อของพลตำรวจโทรุทธพล นวรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานอนุกรรมการ โดยมีกรอบอำนาจหน้าที่กำหนดมาตรการปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรวมถึงการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับเงินที่ได้จากอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และการกระทำความผิดตามกฎหมายฟอกเงินพร้อมทั้งติดตามพฤติกรรมของผู้กระทำความผิดประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คณะที่ 2 มีชื่อของนายไชยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และเป็นประธานอนุกรรมการและมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบทำหน้าที่ที่ปรึกษาโดยอำนาจหน้าที่ของคณะอนุกรรมการชุดนี้จะกำหนดมาตรการและแนวทางในการป้องกันการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพร้อมประสานความร่วมมือและการติดตามประเมินผลวิเคราะห์แนวโน้มการป้องกันการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่วนคณะชุดที่ 3 มีชื่อของพลตำรวจเอกไตรรงค์ผิวพรรณ รองจเรตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานอนุกรรมการมีอำนาจหน้าที่ประชาสัมพันธ์เพื่อป้องกันการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ให้ทันต่อเหตุการณ์รวมถึงจัดทำองค์ความรู้ป้องกันให้กับกลุ่มเป้าหมายเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชน และประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการประชาสัมพันธ์ พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายภาคประชาชน และจัดฝึกอบรมสร้างภาคีเครือข่าย รวมถึงรับเรื่องร้องเรียนจากผู้ที่ได้รับผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการ